เออ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมา คุยเรื่องที่ว่า อีเด็กกระเทยอะนะ อีเด็กกระเทยที่ว่าลบหลู่ภูมิพลน่ะ ที่ด่าพระเจ้าอยู่หัว อีส้นตีน มึงเป็นกระเทยมึงก็เสียชาติเกิดพออยู่แล้ว แล้วตอนนี้มึงยังมาทำให้ อ่าทำให้พวกกระเทยเขาเสียกันอีก นะ กระเทยบางคนก็ดี บางคนก็ให้คำชี้แนะดี แต่กระเทยอย่างมึงเนี่ย กระเทยอย่างมึงเนี่ยแม่งโคตรอัปปีที่สุดในโลกเลยนะ แผ่นดินไทย มีพระมหากษัตริย์ เป็นผู้ปกครอง ปกครองแผ่นดิน แต่มึงเนี่ยเสือกเอาเขามาพูด ด่าเขาเสียหาย คนอย่างมึงอ่ะ กูมั่นใจได้เลย ไปทำงานที่ไหน หรือว่า ไปอยู่บนแผ่นดินไทยอ่ะ มึงทำอะไรมึงก็ไม่เจริญ นะ คนอย่างมึงอ่ะ อีกระเทยเด็ก กูจะบอกให้ ทำเสียสถาบันกระเทยเขา กระเทยบางคนกูดูใน YouTube มานะ กูเห็นเขาดีมาก กระเทยบางคนดี แต่กระเทยอย่างมึงเนี่ยกูดอกทองจริงๆ แถวบ้านกูเนี่ยอีส้นตีนอีอับปี คนอย่างมึงอ่ะ นะ คลิปมึงปล่อยมาหลายเดือนละ แต่กูเพิ่งมาดูเมื่อเช้า พอดีเพื่อนกูเพิ่งส่งให้ดูเมื่อเช้า โหกูดูแล้วมึงโคตรเลวอับปีจริงๆ แถวบ้านเฮี้ยเฮี้ยสุดๆ กูจะบอกให้นะ กูมั่นใจในคนในประเทศไทยเนี่ยไม่มีใครชอบขี้หน้ามึงแน่ อาจจะมีคนบางกลุ่ม คนบางกลุ่มนะ ที่ว่าไม่ชอบพระเจ้าอยู่หัว เอาภาพพระเจ้าอยู่หัวมาทำ เป็นภาพนู้นเป็นภาพนี้บ้าง แล้วยิ่งกูมาเห็นภาพมึงเมื่อเช้าเนี่ยโอ้โหถ้ามึงอยู่ใกล้กูหน่อยนะมึงโดนส้นตีนกูแน่นอน อับปีจริงๆมึงอะอับปีคนสุดๆกูจะบอกให้ คนบ้า บางคนเนี่ยเขายืนมองธงชาติโบกสะบัดไป คนบ้าบางคนเห็นธงชาติไทยขาดเขายังมัด นะขนาดเขาบ้านะ แต่คนอย่างมึงเนี่ยกระเทยอัปปีอย่างมึงเนี่ย ยืนอยู่บนแผ่นดินไทยแต่มึงไม่เคยที่จะเคารพ หรือ เชิดชูประเทศไทยเลยคนอย่างมึงอยู่บนประเทศไทยนะ อยู่ได้ไม่นานหรอกกูมั่นใจเผลอๆมึงเนี่ยโดนส้นตีนพวกเพื่อนมึงกระทืบด้วย มึงอาจจะไม่โดนเพราะอาจจะแบบเพื่อนมึงอาจจะรู้กันแต่นี้ไม่พาดพิงถึงเขาเพราะพวกเพื่อนมึงไม่เกี่ยวกันกูจะด่ามึงอย่างเดียวเลยอีอับปี อีกระเทยจังไร ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่เนี้ย ขอบคุณมากครับที่รับชม